นี้จะมารีวิวของสะสมที่เป็นดาบพิฆาตอสูรของน้องบีมนะคะ ที่แรกเป็น สมุดหนังสือระบายสีนะคะ จะมีอยู่3เล่ม นะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็น แมสนะคะ แมสเซนิสึ แมส เดซุโกะ และ แมสกิวนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น การ์ดนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นการ์ด2แบบ จะเป็นแบบ อันใหญ่กับอันเล็ก นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกล่องใส่แมสนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น กล่องใส่ดินสอนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น กระเป๋า ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกระเป๋า นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ วันนี้น้องพิมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ